สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Work Vlog อี พี สอง นะคะซึ่ง
ซึ่ง
อี พี นี้คือ footage น้อยมากนะคะ ทุกคนไม่มีเวลาถ่ายเลย แต่ก็พยายามจะทำให้ทุกคนได้เห็นไลฟ์สไตล์ในการทำงานของเรานะคะ
พยายาม
อย่างที่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เราโฟกัสกับการเข้ายิมมากๆนะคะ ถึงจะไม่ได้เล่นอะไรหนักมาก แต่เราก็พยายามเข้าไปเดินเข้าไปวิ่ง พยายามทำให้เป็นนิสัยในทุกๆวันนะคะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเอมบ s ซีนะคะ เรามีนัดทานข้าวนะคะ แล้วก็มีคุยงานนิดหน่อยเนาะ คือจริงๆแล้วเราเป็นคนไม่ชอบ ทำงานร้านกาแฟหรือว่าทำงานข้างนอกนะคะ คือเวลาไปร้านกาแฟเนี่ยก็จะทำได้แค่คุยแล้วก็ออกไอเดียอะไรต่างๆเนาะ แต่ว่าถ้าให้นั่งทำงานเลยไม่มีสมาธินะคะ
ตอนแรกเราจะถ่ายบรรยากาศการคุยกับลูกค้าการทำงานนะคะทุกคน แต่ว่าคือพอมันทำงานแล้วมันดีฟมากนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายมาแค่นี้นะคะ
สวัสดีวันศุกร์ค่ะ week นี้เป็น week ที่ยุ่งมากๆ เพิ่งมีเวลามาทำ vlog ก็คือวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายงานกันนะคะ วันนี้เป็นงานสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็วันศุกร์นี้ก็จะเคลียร์งานให้เสร็จเนาะที่เรา plan ไว้นะคะพรุ่งนี้เรามีเรียนว่ายน้ำเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเรียนว่ายน้ำกับเราด้วย เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปทำคอนเทนต์ก่อน อันนี้ก็คือตั้งกล้องไว้แล้วนะคะนี่ ก็เดี๋ยวจะ อันนี้เป็นสคริปต์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะอ่านสคริปต์ไปอัดไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเรียนว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเรียนว่ายน้ำเป็นไง
เราขอแชร์นะคะว่าการตัดสินใจเรียนว่ายน้ำเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยตัดสินใจจะใช้เงินกับการเรียนอะไรมาเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะฝึกสมาธิแล้วเรายังมี skill ในการเอาตัวรอดด้วยนะคะทุกคน มันทำให้การเล่นน้ำว่ายน้ำของเราสนุกมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากเรียนเนี่ยเราแนะนำให้เรียนเลยนะคะ
มื้อเช้าเริ่มต้นที่หมูปิ้งนะคะ อันนี้อร่อยมาก แบบ อันนี้เราเริ่มที่ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็ทำงานได้นิดนึงก็ กินข้าว ดูสิทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เริ่ม ต้น อัดวิดีโอนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ กำลังจะไป ว่ายน้ำแล้วก็อ่านหนังสือริมสระนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวขอโชว์หน่อยว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง เหมือนเดิมนะคะ มาดูตารางที่ต้องทำในแต่ละวันเนาะ ซึ่งอันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำทึบๆไว้เนาะ อันนี้ก็จะเหลือเดี๋ยวไปว่ายน้ำนะคะ เห็นไหมคะ เราจะใส่เข้าไปด้วยเนาะ แล้วก็จะมีทำ content plan ต่อนะคะ ลูกค้ากับเราก็จะคุยกันในชีตนี้เลยนะคะ ว่าอันไหนผ่านแล้ว อันไหนโพสต์แล้ว อันไหน approve แล้ว อันไหนที่ยังต้องแก้อยู่นะคะ
เดี๋ยวเราก็ จะนั่งสักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็นั่งทำงานเนาะ สัปดาห์นี้จะบอกว่างานยุ่งมากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ค่อยได้จับกล้องไปถ่ายอะไรเลยนะคะเนี่ยพอมีเวลาเนี่ยก็คือฟ้ามืดแล้วนะคะ แต่ก็จะพยายามทำ work vlog เนี่ยให้ครบ ของเดือนนี้นะคะ เพราะว่าก็เป็นเป้าที่เราทำไว้เนาะแต่ว่าจะทำต่อหรือไม่นั้นก็ขอดูความรู้สึกขอดู feedback ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดการจับกล้องมาถ่ายแบบเป็น vlog อย่างนี้นะคะ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าทุกคนชอบเนี่ยเราก็จะทำต่อไปนะคะ น่ากินมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เราสั่งเป็นไข่ลูกเขยนะคะ แล้วก็มีพะแนงนะคะ แล้วก็กะเพราเครื่องใน แล้วก็กุนเชียงทอด เขามีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ เลิศ ทุกคนคือกุนเชียงแบบกรอบมากนะคะ คือทอดได้น่ากินมาก อืม อร่อย ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ อันนี้ก็คือบันทึกรายรับรายจ่ายของเรานะคะทุกคนจะเห็นว่าทุกวันเนี่ยเราก็จะเขียนไว้เลยว่าเราทำอะไรบ้างจ่ายด้วย วิธีไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ category ของสิ่งที่จ่ายไปนะอันนี้เราจะทำทุกเดือนเลยนะคะทุกคนเพื่อที่ว่าจะได้ดูด้วยเออว่าแต่ละวันเนี่ยตัวเองใช้เงินยังไงนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากทำเนี่ยก็สามารถไปทำแบบนี้ได้นะเราทำใน Google Sheet นะคะ แล้วก็เวลาทำงานนะคะเราก็จะชอบเปิด spoil หนังฟังนะคะแบบว่าไม่มีเวลาดูเนาะแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าหนังสนุกไม่สนุกนะคะแล้วก็ชอบฟัง spoil เนาะอันนี้เราก็ มีหลายช่องนะคะที่เราติดตามถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่ชอบอยู่เงียบๆนะคะเราก็จะฟังพวกคดีฆาตกรรมแบบ พี่แฮมหรือว่าหมอตังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณฟาโลเนาะเราก็จะชอบฟังแต่อันนี้เราฟังจนเขา ผลิตคอนเทนต์ไม่ทันแล้วนะคะแล้วก็เออหา spoil หนังฟังนะคืออยู่เงียบๆไม่ได้นะคะเป็นคน hyper
ปิดงานสัปดาห์นี้นะคะ ด้วยการเข้าไป shooting ที่ร้าน Merry Day Nail Care นะคะ ก็จะเป็นการถ่ายภาพสินค้าใหม่เนาะแล้วก็คุยอัปเดตงานกับเจ้าของร้านนะคะ เรียกอะไรจบสัปดาห์นะคะ ก็คือสัปดาห์นี้ยุ่งมาก แล้วคือถ่ายเขาเรียกอะไร footage อะไรไว้ก็คือจำไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีก็ลืมว่าตัวเองทำอะไร แล้วก็บางทีทำอะไรแต่ก็ไม่ได้ถ่าย งงไหมก็คือแบบ เป็น week ที่ยุ่งมากๆ แม้ว่าเราจะทำแผนไว้แบบไว้ดีแค่ไหนนะคะ แต่ขอบอกว่าเวลามีงานแทรกเข้ามาเนี่ยทำให้ system เราเนี่ยรวนไปหมดนะคะ แต่ว่าเออโชคดีที่เรายังมีแบบ system มีแผนของเราอยู่เนาะทำให้เราเนี่ยกลับเข้ามาใน loop ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่า week ที่ค่อนข้างจะงงๆนิดนึง ก็ week นี้นะคะ ทุกอย่างค่อนข้างทุลักทุเลก็คือยอมรับตามตรงนะคะ แล้วก็หลายอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด แล้วก็การเรียน WordPress เนี่ยหยุดไป ห้า วันเต็มๆแล้ว แต่ข่าวดีทุกคน YouTube ของเรานะคะ สามารถมี Super Thanks แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์เราแล้วอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีกำลังที่จะ Super Thanks เรานะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอเราได้ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะเปิด Member นะคะ ก็คือ Member ในช่อง YouTube เราเนี่ยสามารถดูคอนเทนต์ที่เป็นเอ่อ exclusive เนาะที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้โชว์ Public จะให้คนที่เป็น Member เนี่ยสามารถดูได้เท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก playlist เกี่ยวกับการสอน ทำ Canva สอนทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราคิดอยู่ว่าจะสอนทุกคนเนี่ย เอ่อส่งรูปส่งเวกเตอร์ขายใน Shutterstock นะคะ อันนี้เราเราคิดว่า audience ที่ตามเราอยู่ก็น่าจะตามเพราะเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ใช่ expert ทางด้านเอ่อ ทางด้าน คือรายได้หลักของเราอะไม่ได้มาจาก Shutterstock เนาะ เราก็เลยเออยังไม่ได้อยากเปิดสอนเท่าไหร่ เพราะคิดว่ามัน คือเราก็ยังไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้ภาพหรือว่าเวกเตอร์ของเราขายดีนะคะ week นี้ก็ลากันไปเท่านี้นะคะ แล้วมาเจอกันที่ Work Vlog อี พี สาม นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะ คอมเมนต์ไว้จะได้ทำต่อเนาะ ถ้าเกิดใครคิดว่าเอออย่าฝืนทำเลยก็เดี๋ยวจบเดือน September จบเดือนกันยายนเนี่ยเราก็จะเลิกทำแล้วนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย